สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้นั้นก็ยังคุกรุ่นไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหลายต่อหลายเรื่องนั้นก็ประเด็นประดังเข้ามาอย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านโดยตอนนี้ก็ได้มีเหล่าบรรดากปปสนะครับท่านผู้ชมเริ่มจะออกมาดิ้นเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บอกว่าเนี่ยที่สาเหตุที่ไปเป่านกหวีดอะไรนั้นนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เป็นการยุยงปลุกปั่นแต่อย่างใดเดี๋ยวก็จะมาแถลงให้ฟังนะครับท่านผู้ชมโดยนายถาวรเสนเนียมซึ่งเคยเดินเอ้ยไม่ใช่เออถูกแล้วเว้ยเฮ้ยซึ่งเคยโดนศาลนะครับท่านผู้ชมได้ตะเพิดจากการเป็นสสไปนะเนี่ยปมที่ไปเป่านกหวีดอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้ตอนนี้นายถาวรดิ้นแต่ถาวรที่ว่านี้ก็คือนายถาวรเสนเนียมนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านทั้งหลายนั้นจะไปนึกถึงกระเบื้องบุญถาวรไม่ใช่นะไม่ใช่เออดิ้นหนักเว้ยเฮ้ยยื่นอุทธรณ์คดีกบฏกปปสลอดช่องนะครับท่านผู้ชมแล้วงัดเอกสาร สี่ร้อยแปดสิบสาม หน้าใครจะอ่านได้ไม่ใช่งัดเอกสาร สี่ร้อยแปดสิบสาม หน้าแย้งคำพิพากษานะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับท่านผู้ชมพร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้ยุยงปลุกปั่นครับท่านก็ต้องติดตามหรือจะไม่ติดตามนั่นก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมแต่หลังจากที่ตอนนี้มองซีเออร์ศิระนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเฮ้ยนั่งลงยืนขึ้นก็ไม่ได้มีในข่าววันนี้แต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเมียศิระนั้นนะเนี่ยซึ่งเป็นแต่งตั้งตัวเองว่าเป็นมาดามแล้วเนี่ยแล้วศิระมันต้องเป็นมองซีเออร์ด้วยหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจนั้นประชาชนทั้งหลายก็บอกว่าเรียกอีหลีอีหลีผมก็งงเฮ้ยทำไมถึงเรียกอีหลีเนี่ยอ๋อเขาก็บอกว่าศิระบอกว่าเมียตัวเองนั้นแซบกว่าตัวเองนะครับท่านผู้ชมทำไปทำมาเลยเป็นแซบอีหลีก็เมียศิระสุดเฮนะครับท่านผู้ชมสุดมั่นเหลือเกินเฮเลือกตั้งหลักสี่ชี้ชุมชนที่ดูแลอยู่สองเขต สองหมื่น เสียงอะไรวะเนี่ยชี้ชุมชนที่ดูแลอยู่ สองหมื่น เสียงมั่นใจพลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมโบยเกิดอาการตกใจหน้ามาดามหลีเล็กน้อยถึงปานกลางนะเนี่ยก็เลยอ่านสรุปสลวนไปนะครับท่านผู้ชมก็มั่นใจอย่างเหลือเฟือกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยนายศิระเจนจาคะนั้นนอกสภาอาจจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมชาวบ้านก็บอกว่ากลางเหลือเกินนะเนี่ยผมก็บอกว่าจริงเหรอให้ใจเย็นๆกันไว้ดีกว่านะนะครับท่านผู้ชมแต่ผลงานภายใต้หลักสี่นั้นก็ยังมีนะครับก็ต้องจับตามองต่อไปแต่ที่แน่ๆสุดเฮลั่นครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้อีกแหลงผือนะครับด้านรัฐมนตรีดิจิทัลหรือว่านายชัยวุฒิด้วยเฮ้ยฟังอยู่เป็นไงบ้างตอนนี้สบายดีนะเพื่อนเอ้ยไม่ใช่เพื่อนมันแก่แล้วไม่มีเพื่อนแบบนี้หรือมีไม่แน่ใจโดยชัยวุฒิก็ได้เผยได้เปรียบเหตุพรรคอื่นไม่ค่อยทำพื้นที่นะครับท่านผู้ชมอุ้ยตายแล้วตายแล้วก็ let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมทำไมกูต้องมาอ่านข่าวแบบนี้วะเนี่ยส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมความอัสดงลงไม่หยุดยั้งของเอปรินานั้นดูเหมือนว่าจะเข้าคานก้าวคืบคานเข้ามาใกล้ขึ้นทุกทีแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากเมื่อปีกว่าๆนั้นโดนยึดฟาร์มไปซึ่งก็เป็นเขาสวนฟาร์มนะเนี่ยแล้วก็ได้ทำการขายขี้ไก่เลนหลังตัดหน้าคู่แข่งหรือเปล่านั้นก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ารถแหลกแจกแถมครับท่านแต่ว่าตอนนี้เขาก็ไม่สวนฟาร์มอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะฟาร์มมันโดนปิดไป แต่อันนี้ครับท่านหลังจากที่เมื่อวานเอ๋ปารีณานั้นได้โพสต์นะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยที่พรรคประชาธิปัตย์ชนะเลือกตั้งได้ในภาคใต้นั้นก็ว่าเพราะเพราะว่าซื้อเสียงไอ้เพราะซื้อเก่งกว่านะครับส่งผลให้ตอนนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้นก็ได้บอกนะเนี่ยบอกให้เอ๋ปารีณาลบโพสต์นะครับท่านผู้ชมบอกว่าบิ๊กป้อมไม่สบายใจนะเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมอะไรกันวะเนี่ยถ้าเป็นเด็กอายุสิบห้า สิบแปดยังไม่เท่าไหร่นะอันนี้อายุแม่มึงเออเกินสี่สิบไปแล้วก็ยังต้องมีให้คนอื่นมาบอกให้ลบโพสต์ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆนายราเมศรัตนชเวงครับท่านได้ออกโรงบอกว่าโดยซัดปารีณาถึงลบโพสต์แล้วแต่ความผิดลบไม่ได้นะครับท่านผู้ชมโดยโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ชี้คณะกรรมการกฎหมายประชาธิปัตย์เตรียมประชุมสัปดาห์หน้าเอาผิดเอ๋ปารีณาไกรขบไอ้ไม่ใช่ไกรศพไอ้ไม่ใช่ไกรคุบโอ้ยทำไมตากูเป็นแบบนี้วะเนี่ยโพสต์กล่าวหาซื้อเสียงลั่นถึงลบโพสต์แล้วแต่มีความผิดนะครับท่านผู้ชมแต่ความผิดนั้นลบไม่ได้ส่วนจะลบได้หรือไม่ได้นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้มันออกมาแถอย่างไม่หยุดยั้งหรือจะไม่แถนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยโดยเอ๋ปารีณาโผล่หัวกระบาลครับท่านออกโรงเทพนมหรือเปล่าไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมแต่ออกมาแจ้งชัดที่ว่าซื้อเสียงเก่งกว่าไอ้ไม่ใช่ที่ว่าซื้อเก่งกว่าหมายถึงซื้อใจประชาชนนะครับท่านผู้ชมโอ้ยอะไรของมันวะเนี่ยโอ้เอ๋แจ้งชัดโพสต์ว่าประชาธิปัตย์ซื้อเก่งกว่าหมายถึงซื้อใจประชาชนชี้พี่น้องชาวใต้รู้ดีอัดราเมศใช้กฎหมายขู่เก่งนะครับท่านผู้ชมอะไรของมันวะเนี่ยก็เป็นการกลับลำอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยตอนแรกโพสต์ว่าเนี่ยเออประชาธิปไตยพันบาทนะครับท่านผู้ชมเป็นแฮชแท็กนั้นก็ไม่ใช่บาททอทหารแต่เป็นบาทดอเด็กก็ไม่รู้อีแหลงผือก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยบางช่วงบางตอนนั้นได้บอกว่าเนี่ยนายราเมศเนี่ยจะฟ้องหลายทีแล้วนะเนี่ยจะดำเนินคดีหลายคดีหลายทีอะไรประมาณนี้แต่ก็ยังไม่ได้มีการดำเนินคดีอะไรนั้นนะครับท่านผู้ชมติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวสาเหตุคือที่มันลบโพสต์นี้ประวิตรไม่สบายใจแล้วทำไมมึงจะสบายไม่มีไม่มีโดยประวิตรไม่สบายใจลูกพรรคเออคือเอ๋ปารีณานี้โพสต์ไม่เหมาะสมปมเลือกตั้งซ่อมแล้วก็สั่งปารีณาลบทิ้งนะครับท่านผู้ชมพร้อมกับบอกว่าถ้าเกิดสมมติเจอนายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์แห่งพรรคประชาธิปัตย์นี้ก็จะเข้าไปนั้นนะเนี่ยแสดงความยินดีนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้อีแหลงผือโดยเอก็ได้บอกว่าเนี่ยสาเหตุที่โพสต์ว่าซื้อเก่งกว่าเนี่ยไม่ได้ซื้อเสียงนะแต่ว่าซื้อใจประชาชนเก่งกว่านะครับท่านผู้ชมก็อาจจะเป็นการแถลงอย่างไม่หยุดยั้งหรือไม่นั้นก็ต้องจับตามองหรือจะไม่จับตามองก็ได้นะครับท่านผู้ชมเป็นประโยคบอกเล่าลอยไปเข้าหูใครก็ let it be ช่างมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมโดยจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสคาเซอินั้นมีประโยชน์ในยาคูบีทาเกนแต่อันนี้มีประโยชน์หรือไม่นั้นไม่แน่ใจว่าแต่จุลินหัวหน้าเผ่าพรรคประชาธิปัตย์ควงนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะครับท่านผู้ชมอนุมัติแผนงบประมาณกว่า ห้าพัน ล้านบาทบูรณาการนโยบายพัฒนาภาคใต้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะเนี่ยหรือว่าจะต้องไม่ทำอย่างไรดีเลยกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยผ่านเวลามานานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมเพิ่งจะขยับก้นหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ๆนั้นเนี่ยเมื่อสมัยก่อนนั้นเออที่จังหวัดตรังมีถนนตัดอะไรนั้นนะครับท่านผู้ชมมาจากพรรคอะไรนะพรรคอะไรนะก็ไม่บอกดีกว่านะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวกูจะเจอทัวร์ลงไม่หยุดยั้ง ก็เออเออก็ปล่อยให้มันชนะไปนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าการที่พรรคประชาธิปัตย์พ่ายแพ้ในการเอ้ยไม่ใช่ชนะในการเลือกตั้งซ่อมภาคใต้นี้มันก็มีปัญหาเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมโดยธรรมนัสพรหมเผ่านั้นเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าไม่เคยเจออะไรมาก่อนนั่นเนี่ยที่มีการอะไรกันเยอะขนาดนี้นะซึ่งก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะเนี่ยมึงจะมาทางนี้นะกูไม่เกี่ยวก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าเกมนี้จะเป็นการถีบธรรมนัสออกจากเลขาธิการพรรคหรือเปล่านั้นโดยถ้าเกิดให้ผมมองนะผมมองเป็นสองแง่นะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดมองแบบพลเอกประวิตรนั้นอันนี้สมมุตินะอันนี้เป็นความคิดผมเองนะเนี่ยในในประยุทธ์ก็จะให้ส่งสุชาติไปคุมแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมก็เลยให้ส่งไปเลยดีกว่านะครับท่านถ้าเกิดแพ้นั้นก็อาจที่จะโดนเขี่ยได้สำหรับนายสุชาติเองนั้นซึ่งธรรมนัสก็ลงไปแค่ สองสาม วันหลังนะครับท่านผู้ชมเหลืออาทิตย์หลังนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ว่านายสุชาติก็ได้ออกมาบอกว่าหลังจากที่นักข่าวถามมีผลไหมเนี่ยที่ธรรมนัสบอกว่าต้องเลือกคนรวยคนจนอะไรนี่นายสุชาติก็ออกมาบอกทันทีทันควันนะครับว่าอาจจะมีผลก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีโดยถ้าเกิดสมมุติว่ามีการปลดธรรมนัสพรหมเผ่านะครับท่านผู้ชมต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะว่าตอนนี้พรรคใหม่นั้นซึ่งก็คือพรรคของนายอุตตมนะครับท่านผู้ชมหรือว่าอุตมะนั่นเนี่ยแต่ถนัดเรียกอุตตมอ่ะอดีตรัฐมนตรีคลังสมัยที่ประยุทธ์ยังเป็นเข้ามาแรกๆนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเป็นรัฐมนตรีอะไรสักอย่างหนึ่งตอนที่ยังเป็นรัฐบาลคสชอยู่นั้นจะไปเข้าพรรคนี้หรือไม่ถ้าเกิดโดนปลดไปจากเลขาธิการพรรคนี้นะครับท่านผู้ชมก็อาจจะทำให้เพื่อไทยไม่จำเป็นต้องแลนสไลด์แล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดสมมติธรรมนัสออกไปนั่นเนี่ยอาจจะมีสสออกตามไปด้วยยี่สิบกว่าคนถึงสามสิบกว่าคนหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับแต่ที่แน่ใจนั้นรู้สึกว่าสสกลุ่มธรรมนัสนี่จะมีมากกว่าหรือน้อยกว่ากลุ่มสามมิตรนะครับซึ่งประกอบด้วยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจต่างๆนานานี้แต่ว่าล่ะอันนู้นสสอาจจะน้อยกว่าแต่ได้พื้นที่ในสภาอย่างเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมธรรมนัสอาจจะไม่พ้นเฮ้ยไม่ใช่เอออาจจะไม่ทนก็เป็นได้ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมส่วนอะไรกันอีกว่าเนี่ยสสพลังประชารัฐเตือนประยุทธ์เออแก้ปัญหาของแพงไม่ได้ก็อยู่ยากเลือกตั้งอย่าหวังนะครับท่านผู้ชมอุ้ยทำไมมาตอบว่าพลเอกประยุทธ์ของผมแบบนี้ใช่ไหมวะอ๋อก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยช่วงนี้นั้นผมเริ่มที่จะเปลี่ยนว่าเฮ้ยเปลี่ยนว่าวางตัวเป็นกลางดีกว่านะเนี่ยแต่ไม่รู้ว่ากลางไหนนะครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นกลางกระบาลเลยหรือไม่นั้นก็ต้องจับตามองแต่ที่แน่ๆตอนนี้ของแพงทั้งแผ่นดินนะครับประยุทธ์ก็ออกไอเดียสุดแสนฝังชิปแล้วก็ต้องเตือนมันอย่างดิบดีนะว่าอย่าให้ชิปมันหายอย่าให้ชิปมันหายนะเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นแบบรอบก่อนๆแม่มึงชิปหายครับท่านก็ได้บอกว่าเนี่ยทำไมหมูถึงแพงได้เนี่ยแล้วอย่างอื่นทำไมแพงตามมาด้วยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเรียกร้องให้อย่าเพิ่งขึ้นราคาอย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้นั้นแล้วก็บอกว่าให้เร่งไปผลิตลูกหมูนะครับท่านผู้ชมกูก็นั่งนึกกับพ่ออยู่สามนาทีครึ่งพ่อมันจะบอกให้ผลิตหมูขึ้นมาออกมาเนี่ยหมายถึงว่ามันจะไปนั่นกับหมูหรือเปล่าวะไม่มีนะไม่มีพ่อบอกไม่มีผมก็เลยหาไม่เจอข่าวนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปโดยความคิดแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆหรือเปล่าประชาชนถามมานั้นไม่จริงนะครับท่านผู้ชมไอเดียระดับสมองบรรเจิดของประยุทธ์นั้นมีมาอย่างต่อเนื่องก็เลดอิทบีข้ามผ่านมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยอ้าปากอย่างไรให้เมื่อยนั่นก็คือข่าวแบบเมื่อกี้ส่วนตอนนี้เป็นที่ฮือฮาอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมในขณะที่พรรคก้าวไกลนั้นแต่ไม่ใช่ก้าวไกลนะครับถ้าก้าวไกลนั้นอาจจะเป็นพลเอกประวิตรหรือไม่นั้นไม่แน่ใจ โดยแคนดิเดตผู้ว่ากทมนะครับท่านผู้ชมโดยพรรคก้าวไกลตอนนี้ก็มีข่าวสะพัดแวบๆบำๆนะครับท่านผู้ชมต้องติดตามว่าสะพัดอย่างสุดล้นเลยวิโรจน์ลักขณาอดิศรกับสุรเชษฐ์แคนดิเดตผู้ว่าก้าวไกลเจ้าตัวโล่แจงเปิดกล่องสุ่ม ยี่สิบสาม มกราคมนี้นะครับท่านผู้ชมแต่กล่องสุ่มที่ว่านี้ไม่ใช่พิมพ์รีพายนะครับท่านก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะเนี่ยว่าจะเป็นวิโรจน์ลักขณาอดิศรลงหรือไม่อย่างไรนั้นแต่วิโรจน์ยังไม่ตอบนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะวิโรจน์นะเว้ยไม่ใช่ศิโรจน์เดี๋ยวท่านหลายจะนึกว่าเป็นอาจารย์ศิโรจน์เพราะว่าหลังจากที่รายการ on air ตาสว่างไปนั้นประชาชนคนหนึ่งนั้นเนี่ยเขาได้โทรมาอ๋อศิโรจน์เหรออ๋ออ๋อขอสายวิโรจน์หน่อยนะครับท่านผู้ชมสรุปคืออาจจะต้องเปลี่ยนเป็นศิวโรจน์การบูลหรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็เป็นเนื้อหาเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านโดยกระแสชี้เป้าชิงผู้ว่ากทมรอลุ้น ยี่สิบสาม มกราคมนะครับท่านผู้ชมจะเปิดตัวซึ่งบางกลุ่มก็เล็งว่าเอ๊ะอาจจะเป็นวิโรจน์ลักขณาอดิศรหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้หลังจากที่ป่าเทพโพงามนั้นตาสว่างเมื่อยามชราหรือเปล่านั้นผมก็ไม่ทราบนะครับท่านผู้ชมแต่ที่ทราบแน่ๆหนึ่งในสวคนที่อวดอ้างตนเองว่าเป็นผู้คิดค้นสวสองร้อยห้าสิบตัวไม่ใช่มันตัวเปล่าวะอ๋อคนคนโอ้ยทำไมกูไปเป็นอ่านเป็นตัววะเนี่ยอุ้ยแต่แล้วแต่แล้วโทษทีเว้ยให้ตาฝาดนะเว้ยเฮ้ยฟังอยู่ก็ขออภัยมึงไว้ด้วยคนไทยด้วยกันอย่าเอาเรื่องกันนะก็ก็บอกว่าปรบมือให้ผมหน่อยสิเนี่ยเนี่ยผมเนี่ยเป็นผู้หนุนให้ประยุทธ์เป็นนายกต่อนะครับท่านผู้ชมก็คือนายวันชัยสอนสิริครับท่านโดยวันชัยตาสว่างทำไมมึงเพิ่งเปิดไฟเหรอไอ้ไม่ใช่โดยนายวันชัยนะครับท่านผู้ชมลอดช่องตาสว่างแล้วตอนนี้ชี้ปฏิวัติแก้ทุจริตไม่ได้แปดปีที่ผ่านมาวงจรเลวร้ายกว่าเดิมนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะเป็นตาสว่างเมื่อยามชราเฒ่าแก่ไปแล้วหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจว่าซัดปฏิวัติแก้ทุจริตไม่ได้บางคนพูดจาจนตายคาสภายังแก้ไม่ได้วงจรอุบาททุจริตกว่าเดิมอุ้ยเข้าตัวมันเปล่าวะอ๋อไม่มีไม่มีอ๋อแล้วก็อาจข้าราชการการเมืองหวังซ่องหวังช่องไม่ใช่ไปอ่านเป็นหวังซ่องได้ไงวะหวังช่องทางกำไรส่วนข้าราชการส่วนข้าราช ไม่ใช่ข้าราชเกียรส่วนข้าราชการเกษียณหวังรับใช้นายทุนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากนายวันชัยสอนสิริผู้บอกว่าปรบมือให้ผมหน่อยสิเนี่ยผู้ตั้งสวให้มาโหวตเลือกนายกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีครับท่านส่วนตอนนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องภาคใต้ด้วยนะเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับพี่ได้เลือกอย่างสมใจอยากแล้วนะเนี่ยตอนนี้ประชาธิปัตย์ก็มาวินครับท่านแต่มาวินที่ว่านี้ไม่ใช่มาวินฮักเลอร์นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆเอ๋ปารีณาอย่าเพิ่งยิ้มลบก็ไม่รอดครับท่านประชาธิปัตย์ยืนยันปารีณาโดนแน่ลบโพสต์ก็ไม่รอดอาจพลังประชารัฐแม้ร่วมรัฐบาลกันก็ควรจะรู้จักผิดชอบชั่วดีนะอุ้ย อันนี้มาด่าอย่างอื่นดีกว่านะเนี่ยอุ้ยทำไมคุณราเมศพูดแบบนี้นะมันดี หรือไม่ไม่รู้เหมือนกันว่านะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้เอ๋ปารีณาก็อาจเที่ยวอ่วมอรไทยดูคลิปอยู่มากมายอู้หูหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่เมื่อวานนั้นหลังจากที่ผมปรากฏภาพเอ๋ปารีณาภาพนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เดินไปบ้านผัวลุงข้างบ้านนั้นเนี่ยไอ้ผัวป้าข้างบ้านลุงนี้นะครับท่านผู้ชม ร้อยวันพันปีไม่ได้ใส่กางเกงยีนวันเมื่อวานนี้ใส่กางเกงยีนประสบปัญหาในการสวยตั้งแต่ต้นคืนเลยนะครับท่านผู้ชมก้าวไปสะดุดแล้วก็อ๋อจะลดมาไม่ได้ก็เป็นในนั้นเล็กน้อยถึงปานกลางนะเพราะว่าเอาไปถูกับพื้นนะครับท่านผู้ชมจะทดสอบว่าพื้นบ้านเพื่อนผมนั้นมันแข็งหรือเปล่าตกลงก็คือแข็งกว่าแขนผมนะครับท่านผู้ชมก็อันนี้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรให้ท่านทั้งหลายน่าจะรับฟังนะครับท่านผู้ชมแค่พูดไปอย่างนั้นเท่านั้นเองก็ไม่รู้จะทำอย่างไรต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวหลังจากที่ตอนนี้นั้นการเลือกตั้งพ่ายแพ้ไม่หยุดยั้งนั้นตามมารังควานหลอกหลอนนะครับท่านผู้ชมว่าจะมีการปลดธรรมนัสหรือไม่อย่างไรนั้นแต่ไม่อาจแน่ใจแต่อะไรกันอีกวะเนี่ยสภาสอล่มสสติดโควิดกักตัวกว่ายี่สิบคนชี้ประชุมไม่ได้กระทบกฎหมายสำคัญนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆครับท่านส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมสิบโอ้ยทำไมชีวิตกูแม่มึงเอ้ยอ่านไปแล้วก็มาเจออีกนะครับท่านผู้ชมไหนๆก็เจอแล้วก็อ่านสักหน่อยเพราะว่าข่าวสดส่งเข้าประกวดโดยปารีณากลับลำแล้วนะครับท่านผู้ชมแจ้งแล้วที่โพสต์ประชาธิปัตย์ซื้อเก่งกว่าหมายถึงซื้อใจประชาชนชาวบ้านแห่ถามมึงแถลงนะไอ้ไม่ใช่โอ้ยไม่มีชาวบ้านแห่ถามก็ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมถามว่ามีเออมีไก่อีกไหมเนี่ยสองตัวถามจะไปทำอะไรบอกจะไปเลี้ยงให้มันแดกไข่นะครับท่านผู้ชมเออแบบที่ประยุทธ์มันเคยบอกไว้นั้นก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีครับท่านก็เอออาจจะโดนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการกลับลำนั่นเนี่ยลั่นไม่มีประโยคใดที่เขียนว่าซื้อเสียงและประชาธิปไตยพันบาทนั้นก็ไม่ใช่บาทไทยนะครับท่านผู้ชมแต่เป็นว่าเหมือนกับบาทอะบอใบไม้สระอาแล้วก็ดอเด็กที่เอปรินาติดแฮชแท็กก่อนที่จะเปลี่ยนประชาธิปไตยพันบาทเออชนะเพราะซื้อเก่งกว่านะครับท่านผู้ชมอันนี้พอผมฟังครั้งแรกแล้วเนี่ยเฮ้ยซื้อเก่งกว่าหมายความว่าพรรคประวิตรของผมเนี่ยซื้อเก่งเหรอผมไม่อาจจะยอมได้นะครับท่านผู้ชมหรือจะยอมนั่นก็ไม่มีอีแหลจะแหลง โดยเอปรินาก็บอกลั่นไม่มีประโยคใดเขียนว่าซื้อเสียงนะครับท่านผู้ชมเออก็ไม่มีจริงๆแหละว่าซื้อเสียงแต่บอกว่าซื้อเก่งกว่านะครับก็ซื้อเก่งกว่านี้อาจจะเป็นพรรคตัวเองซื้อเก่งหรือเปล่าด้วยแบบนี้ผมไม่อาจจะยอมได้หรือจะยอมนั่นก็ช่างมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์เตรียมจะเอาเรื่องอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ต้องจับตามองในขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้นก็ได้ออกมาบอกนะครับท่านผู้ชมไม่สบายใจที่เห็นลูกพรรคโพสต์แบบนี้ก็สั่งให้โดนลบนะครับท่านผู้ชมโพสต์อย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวผมย้อนกลับมานึกถึงตัวผมนะครับโดยตอนนี้ผมอายุไม่เท่าไหร่นะเนี่ยโอ้โหอ่อนกว่าเอนี่หลายสิบปีเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ไม่เคยมีปรากฏการณ์นะที่พ่อบอกว่าเฮ้ยนะตามทำไมพ่อ พ่อบอกลบโพสต์นะเนี่ยโพสต์แบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างใจนั้นนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าบ้านผมไม่มีนะเพราะว่าเออเราก็พอมีสติสัมปชัญญะมากพอในการที่จะโพสต์ เฟซบุ๊ก โดยที่ไม่ต้องให้พ่อผมมา บอกให้ลบโพสต์นะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้อะไรกันอีกวะเนี่ยผมไม่เกี่ยวไอ้ผมไม่เกี่ยวนี่ไม่ใช่ว่าผมนี่มันจะไปไปเกี่ยวบาดตาบาดใจท่านนะครับท่านผู้ชมแต่มันเป็นทรงผมที่เหมือนกับอะไรวะลังนกอยู่บนคบไม้นะก็ต้องขออภัยไว้ด้วยที่ผมมันยุ่งไปหน่อยแต่อันนี้ผมไม่เกี่ยวโดยสี่กุมารตั้งพรรคใหม่รอประยุทธ์ชี้ทำได้อะไรวะเนี่ยตั้งพรรคใหม่ประยุทธ์ชี้ทำได้ปราบพรรคร่วมอะไรวะปาล์มคัดพรรคร่วมอย่าขัดแย้งโอ้ยมันเขียนว่าปาล์มเราก็เอาไปอ่านเป็นปราบนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะเนี่ยก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านว่าจะไปเข้าพรรคของนายอุตม สนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์หรือว่านายเฮียกวงนี่มันชื่ออะไรแล้ววะอ่าจำไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมที่สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ก็ต้องจับตามองโดยเมื่อวานเมื่อวานซืนนั้นรู้สึกว่าจะมีสสลาออกจากพรรคพรรคการเมืองหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ออกมาเข้าพรรคของนายอุตมอุตมะนี้นะครับแล้วก็สสที่ได้ขึ้นมาอีกสองคนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นอยู่ในแก๊งของแก๊งนี้ด้วยนะเนี่ยก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรรวมถึงเส้นทางของธรรมนัสพรหมเผ่านั้นจะเป็นอย่างไรต้องน่าจับตามองถ้าเกิดสมมติธรรมนัสพรหมเผ่านั้นได้โดนปลดจากการเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนั้นนะครับท่านผู้ชมสิ่งแรกสิ่งเดียวที่แทรกเข้ามาในหัวกระบาลผมตอนนี้เลยคือว่าธรรมนัสอาจจะไม่อยู่นะครับพรรคนี้แล้วก็อาจจะทำให้เสียงสสหายไปหรือไม่อย่างไรในกรณีที่อาจจะมีหายไปจากสภา ยี่สิบสามสิบ เสียงนั้นเพื่อไทยจำเป็นจะต้องแลนสไลด์หรือไม่นั้นก็อาจจะช่วยให้สะดวกสบายขึ้นครับท่านผู้ฟังที่เคารพก็จึงเป็นสิ่งที่มาแถลงเรื่องต้นไม่ไม่ใช่ก็เป็นสิ่งที่เอามาแถลงเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางขนาดนี้กำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม